รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจิมศักดิ์ปิ่นทองนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กโดยแนะนำว่าอุ๊งอิ๊งเป็นนายกต้องคืนที่ดินวัด
อืมได้เลยทันที ได้เลย อืม ได้ อืม กว่าจะเสร็จ
แสดงความรับผิดชอบใจกว้างมีสปิริต
ท่วงทำนอง ไลฟ์ละ สวัสดีเอฟ ซี ทุกคนนะครับ
พ่อได้มา
สวัสดีต้อนรับ Facebook Live นะครับสวัสดี
โดยมิชอบที่ดินสนามกอล์ฟเป็นธรณีสงฆ์
ถ้าถ้าถ้าหูฟังมันจะเก็บเสียงไหม
เอกชน
มันจะดีขึ้นไหม
ครอบครองไม่ได
ไม่ดี สวัส้ดีณวันแรกที่ยื่น ทูลเกล้านายกคนที่สามสิบเอ็ดจะมีคนยื่นนะครับเรื่องนี้ไปที่ปปช.เล่นในเรื่องของนะครับสนามกอล์ฟอัลไพน์โอ้โหนี่ดุเดือดสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยเป็นเรื่องที่โอ้โหนะครับ เป็นมหากาพย์เลยนะต้องใช้คำว่ามหากาพย์สนามกอล์ฟอัลไพน์นะครับถ้าเรายังจำกันได้เนี่ย นะครับเออ นะ คราวนี้มีแต่ว่าโอ้โหไม่ใช่เฉพาะพรรคประชาชนแล้วที่โดนกระทืบนะและ พยายามตามซ้ำให้จมธรณีแต่วันนี้ พรรคพี่เหลี่ยมเนี่ย เขาจะถอนรากถอนโคนพรรคพี่เหลี่ยมไม่รู้ว่าตอนนี้พี่เหลี่ยมรู้ตัวหรือไม่ <laughs> ประเด็นพี่เหลี่ยมรู้ตัวหรือเปล่า สนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยมันมีความพิลึกพิลั่นมาตั้งแต่ปีสามเก้าสี่ศูนย์แล้ว นะครับตั้งแต่สมัยเสนาะเทียนทองเป็นรมวมหาดไทยพยายามช่วยเหลือเจือจุนกันนะครับสนามกอล์ฟอัลไพน์เริ่มต้นจากนะครับ ยายยาย เจ้าของที่นะผมจำไม่ได้ ว่าชื่ออะไรนะ เจ้าของที่เนี่ย ทำพินัยกรรม นะครับบริจาคที่ดินเก้าร้อยสามสิบห้าไร่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ให้กับวัด นะครับให้กับวัด แต่ทันทีทันใด นะครับที่เจ้าของที่ยายเนื่อมใช่ไหม เออนะบริเสียชีวิตลง นะครับที่เก้าร้อยกว่าไร่เนี่ยจริงๆมันต้องตกเป็นที่ของวัด หรือเขาเรียกว่าธรณีสงฆ์นั่นแหละ นะครับแต่ปรากฏว่ายังไงฮะ รัฐมนตรีมหาดไทย สมัยนั้นเสนาะเทียนทองแลกแร่แปรธาตุทำไปทำมาบอกว่าโอนไม่ได้ที่เกินห้าสิบไร่นี้โอนไม่ได้ไม่รู้ใช้กฎหมายฉบับไหนนะครับ นามสกุลเทียนทองตอนนั้นดังมากๆปีสามเก้าสี่ศูนย์สมัยถ้าผมจำไม่ผิดนะ สมัยชวลิตยงใจยุทธเป็น เป็นนายกรัฐมนตรีเชื่อมต่อกับ สี่สิบ นายกชวนหลีกภัยเออในช่วงนั้นเลยฮะ ที่มีเสนาะเทียนทองนั่งเป็นรมวนะครับมหาดไทยก็แลกแร่แปรธาตุจน นะโอนที่เก้าร้อยกว่าไร่ที่ยายเนื่อมเนี่ย ทำพินัยกรรมไว้เนี่ย มาให้ตกเป็นของเอ่อ อะไรนะอะไรสงฆ์ราช ราชบัณฑิตวิทยาลัย อ่าเป็นเป็นของเป็นของสสถาบันนี้นะครับเป็นของมูลนิธินี้ เสร็จปุ๊บเนี่ย นะ ปกติตามจริตธรรมดาเนี่ยเวลาคนมันตายเนี่ยแล้วมันทำพินัยกรรมเนี่ยเก้าร้อยกว่าไร่เนี่ย มันต้องเป็นไปตามพินัยกรรมอ่าที่ได้ระบุเจตจำนงของผู้บริจาคถูกถูกต้องไหมมันต้องเป็นของวัดแล้ว แต่กลับกลายเสนาะเทียนทองใช้อำนาจในตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ในฐานะเป็นรมวมหาดไทยเนี่ย นะ ก็ให้โอนเป็นอของอันนี้แหละบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยผมจำผมจำชื่อตรงๆไม่ได้ของหน่วยงานเนี้ย และในวันที่โอนในวันเดียวกันเนี่ยนะครับ นะ พอโอนมาเสร็จปุ๊บเนี่ยของบัณฑิต วิทยาลัยไอ้จุดตรงนี้ผมไม่ผมจำชื่อไม่ได้ของหน่วยงานนี้นะหน่วยงานนี้ก็ขายต่อให้ทันที ขายต่อพื้นที่เก้าร้อยกว่าไร่เนี่ยทันทีและขายต่อให้ใครคุณรู้ไหม ในปีสามเก้าสี่ศูนย์ขายต่อให้ใครคุณรู้ไหม ขายต่อให้คุณอุไรวรรณเทียนทองภรรยาของคุณอะไรฮะเสนาะเทียนทอง เนี่ยเรื่องราวมันอีลุงตุงนางกันตรงเนี้ย นะ พอขายต่อเสร็จปุ๊บเป็นของคุณอุไรวรรณเทียนทองเนี่ยนะครับ อ่า ขายเสร็จปุ๊บแลกแร่แปรธาตุกันโอ้โหอีลุงตุงนางกันไปซะหมดนะ นะพอมาช่วงหลังเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับนะ ที่ที่เหล่านี้นะก็ได้เปลี่ยนมือมาเป็นของนายนายเหลี่ยม นายเหลี่ยมก็ทำการซื้อที่นะครับจุดตรงนี้ไว้ในบางส่วน นะครับและเอามาทำเป็นสนามกอล์ฟอัลไพน์นะครับปัจจุบันนี้ก็ยังดำเนินธุรกิจอยู่ นะแต่ก่อนที่จะนะครับก่อนที่จะมาเป็นสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยนะฮะปีสามเก้าสี่ศูนย์มีเรื่องมีราวกันแล้วในเรื่องของเก้าร้อยกว่าไร่นะครับปีสี่สิบสี่ครับปีสี่สิบสี่ นะ กฤษฎีกาตีความว่าพื้นที่เหล่านี้ นะครับที่ขายให้กับอุไรวรรณเทียนทองที่โอนมาเป็นของบัณฑิตราชวิทยาลัยอะไรพวกนี้นะมันทำโดยผิดกฎหมายนะครับกฤษฎีกาตีความวินิจฉัยมาเรียบร้อยนะครับ อธิบดีกรมที่ดินก็ทำการออกคำสั่งเลยครับว่าต้องคืนพื้นที่นี้เนี่ยนะให้กับวัด นะจะทำการแจกจำหน่ายขายให้กับคุณอุไรวรรณเทียนทองไม่ได้ คือขายไม่ได้อะพูดง่ายๆอะนะที่สนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยจำต้อง โอน นะครับอ่าคืนโฉนงโฉนดที่ทำก่อนหน้านี้เป็นโมฆะหมดคือต้องโอนให้เป็นของที่วัดตามเจตนารมณ์ของผู้บริจาคนั่นคือยายเนื่อมยายอะไรไม่รู้แหละนะต้องคืนให้กับวัด ทั้งเก้าร้อยกว่าไร่ ซึ่งอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยนะออกคำสั่ง ในฐานะที่มีอำนาจเต็ม ในปีสี่สิบสี่แต่ปรากฏ ต่อมามันเกิดอะไรขึ้นคุณรู้ไหม ยงยุทธวิชัยดิษฐ ซึ่งเป็นนะครับรองปลัดมหาดไทยตอนนั้นรักษาการแทนปลัดมหาดไทยนะ ก็ไปนะครับยกเลิกคำสั่ง ยกเลิกคำสั่งของอะไรของอธิบดีกรมที่ดินที่ให้คืนที่นี้ให้กับวัด มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้นะครับ ยงยุทธวิชัยดิษฐติดคุกสองปี นะครับเกิดจากการใช้อำนาจโดยมิชอบโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ด เออไปหักลำคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดิน <laughs> นี่มันมันเป็นที่มาที่ไปอย่างนี้ จวนแล้วจวนเล่าเนี่ย นะครับเรื่องนี้เนี่ยนะมันก็ชงไปที่ปปชปปชฟันไปที่ศาลฎีกาชี้ขาดไปแล้วชี้ขาดไปแล้วว่าให้คืนพื้นที่นี้ให้กับวัด มันก็เลยคาราคาซังมาตั้งแต่ปีสี่สี่นะ จนมาปัจจุบันเนี้ยสนามกอล์ฟอัมพายเนี่ยก็กลับกลายยังเป็นของพี่เหลี่ยม นะถือหุ้นอยู่นะครับ กับอีกคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ซึ่งต่อมาพี่เหลี่ยมก็ต้องอก็โอนนะครับสนามกอล์ฟอัมพายเนี่ยให้กับลูกสาวนั่นก็คือนายกคนที่สามสิบเอ็ดนะครับนั่นก็คือคุณอุ๊งอิ๊งพูดกันง่ายๆอย่างนั้นเถอะแล้วความซวยมันตกมาอยู่ที่ใครอะทีนี้ <laughs> ในเมื่อ ศาลฎีกาชี้ขาดไปแล้วว่าที่เนี่ยต้องคืนให้กับวัดแต่คุณอะเอาที่วัดมาทำสนามกอล์ฟอ่าทีนี้รู้ทั้งรู้ว่าศาลฎีกามันชี้ขาดมาแล้ว เออ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะทีนี้ เออนะประกอบธุรกิจได้กำไรมหาศาลจากสนามกอล์ฟรู้ทั้งรู้ว่าศาลฎีกาชี้ขาดมาแล้วศาลตัดสินมาแล้วแต่คุณก็ยังนะครับเออถือครอบครองสนามกอล์ฟอัมพายมีคนจะยื่นไปปปชในเรื่องของผิดจริยธรรมร้ายแรง อ่าที่มาที่ไปมันก็คือประมาณนี้ <laughs> พอเข้าใจไหมเนี่ย ผมอาจจะอธิบายไม่ได้ละเอียดนะเพราะว่าเหตุการณ์มันนานแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้แต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยคือเอากันง่ายๆผมก็นะครับอ่าพอจำได้เราเราประมาณนี้ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับจบแล้วครับนายอีกแล้ว จบแล้วครับนี่แค่ดาบที่สองนะอันนั้นครอบงำพรรคอันอันที่หนึ่งอันนี้สนามกอล์ฟอัมพายนะ สนามกอล์ฟอัมพายนี่ก็ไม่รอดแน่นอนนะเพราะคุณหลายคนก็บอกไม่รอดเพราะอะไรศิรวิทย์ช่วยพูดหน่อยดิศิรวิทย์ไม่รู้จริงนะศิรวิทย์พูดพร่ำเพรื่อ ผมไม่รู้จริงแต่ผมวิเคราะห์การเมืองมาจะสิบปีแล้วนะครับ <laughs> ใครที่ตามในเรื่องการเมืองผมเนี่ยนะครับนะคุณก็จะรู้ว่าผมวิเคราะห์ ผมก็ไม่พลาดเหมือนกันละปปชเป็นคนของใครอ่ะผมถามนะเนี่ยเป็นคนของเป็นคนของบ้านจันทร์สองล่าเหรอหรือเป็นคนของ คนในป่าปปชเนี่ยเอา เออปปชเป็นคนของใครลองยื่นเรื่องนี้งับไปที่ปปชเดี๋ยว นะคุณคิดว่าปปชเป็นคนของใคร เออ นะปปชนะเอาแค่มีคน จะยื่นเนี่ยรีบงับเลยเพราะเกิดอำนาจการต่อรองเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีก็ได้ เรื่องใช้เป็นดาบที่จะไปฆ่าฟันพี่เหลี่ยมก็สามารถทำได้ ผมถามว่า ถ้าลองทุบไปที่กล่องดวงใจของพี่เหลี่ยมผมถามว่าใครจะตายก่อน นะครับ วันนี้เนี่ยแน่นอนนะ แลกแร่แปรธาตุกัน หลังจากที่ได้สามร้อยสิบเก้าเสียงคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีชัวร์ๆอยู่แล้วก็มาหักลำบรรดาหัวหน้าพรรคต่างๆว่า เราต้องเขย่า ตำแหน่งรัฐมนตรีโควต้าของแต่ละพรรคใหม่นะไม่ได้เหมือนเดิมนะ <laughs> คุณแลกแร่แปรธาตุกับเขาเอง นะครับคุณไปหักลำกับเขาเอง นะ คุณบอกว่าเขย่าใหม่นะไอพี่งอกอะ ภูมิธรรมนะ บอกว่าต้องเขย่าใหม่นะแอนแอนแอนตอนนี้ได้แล้วตอนไม่ได้มึงเสือกไม่พูดว่าเขย่าใหม่ถ้ามึงลองพูดตอนไม่ได้ นะครับนายกคนที่สามสิบเอ็ดสิว่าต้องเขย่าแอนแอนแอนเขย่ารัฐมนตรีเล่นเก้าอี้รัฐมนตรีกันใหม่แอนแอนแอนเล่นเก้าอี้ดนตรีกันเลยลองไม่พูดสิเขาจะใส่ให้คุณอุ๊งอิ๊งไหม นะครับไม่มีทางผมกล้าพูดได้เลย นะครับแล้วงานนี้เป็นงานที่คนในป่าจะปิดจ็อบ นะครับเร็วๆนี้แหละปิดจ็อบพี่เหลี่ยมเนี่ย นะว่าสิ่งนี้เป็นมันท้าทายอำนาจเก่าเหลือเกินพูดกันง่ายๆอย่างนั้น นะครับมันท้าทายมันหยามอำนาจ นะฮะเก่าเหลือเกิน นี่คือสิ่งเป็นเรื่องจริง นะตราบใดที่เหตุการณ์นี้มันไปเป็นไปตามไทม์ไลน์มัน สิ่งไหนทางด้านการเมืองคุณฟังไว้นะ ที่มันไม่น่าจะเกิดมันก็เกิด สิ่งไหนที่ไม่น่าเป็นไปได้มันก็จะเป็นไปแบบที่เราวิเคราะห์เนี่ยแหละนะไม่ต่างกันเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ นั่นแหละครับ ไหนบอกว่าใช้ให้ตำแหน่งเดิมกันทุกคนไม่ใช่เหรอแบบนี้ <laughs> ก็ตอนแรกก่อนไม่ได้ ก่อนไม่ได้ไง ก่อนไม่ได้นายกคนที่สามสิบเอ็ดไงแบบเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะพอตอนหลังข่าวก็เอาไม้ไปจี้ปากพี่งอกนะอ้วนภูมิธรรมนะก็บอกแล้วไงว่าเขย่าโควต้ากันใหม่นะครับ <laughs> เป็นไง เออเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงผมก็ไม่รู้นะเขาจะเล่นเก้าอี้ดนตรีกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ผมสามารถที่จะวิเคราะห์ไปได้เลยว่า เอาเถอะ คนอย่างหัวหน้า พรรคสีแดง คนอย่างรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ด ไม่มีคำว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยนี่บุคลิกเขาเฉียบขาดคุณเห็นไหมล่ะ พูดง่ายๆเป็นขวานผ่าซาก คุณเห็นอากับกิริยาตอนที่ คุณเฉลิมอยู่บำรุงต้องการบอกว่าให้ดีดผมออกจากพรรคได้ไหม ดูสัมมาคารวย ของ นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดเนี่ย มีวาทศิลป์ในการพูดไหม มี เขาเรียกว่าอะไรวะ ประสบการณ์ที่จะ ควบคุมนะครับ บรรดาพรรคร่วมหรือลูกพรรคได้ไหม คือพูดกันง่ายๆเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่อายุน้อยที่สุดอะสามารถเอาพรรคร่วม เที่ยวลากดินในแต่ละพรรคหัวหน้าพรรคแต่ละพรรคอยู่ไหม ถ้าวันนี้นะนายกคนที่สามสิบเอ็ดคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะใช้พระเดชอย่างเดียวในการคุมพรรคร่วมรัฐบาล อีกไม่กี่เพลาข้างหน้าครับชิบหายครับผมกล้าพูดเลย เพราะบุคลิกอย่างคุณอุ๊งอิ๊งไม่ใช่ผมไม่สนับสนุนให้เป็นนายกนะ แต่ด้วยจริต ด้วยวุฒิภาวะ ด้วยอารมณ์ ด้วยการวางตัว และขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดแล้วต้องคุมบรรดาหัวหน้าพรรคเขี้ยวลากดินในแต่ละพรรค อาจจะใช้บารมีพ่อในการปรามได้เป็นบางครั้งอันนี้ไม่ว่ากัน แต่คุณเชื่อไหมว่า ถ้าใช้พระเดชในการที่จะมาชี้ว่ารัฐมนตรีนี้ต้องโควต้าคนนั้นคนนี้รัฐมนตรีนี้ต้องโควต้าคนนั้นนะรัฐมนตรีนี้ต้องโควต้าคนนี้นะ จบเกมเร็วและเร็วที่สุด เอาสิผมกล้าพูดได้เลย แล้วคุณต้นอ้อเนี่ยพูดตรงมากๆคุณรู้ไหมว่าคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีมันต้องเสียสละเวลาส่วนตัว วันนี้เนี่ยนะครับ รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแน่นอนสิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรคุณรู้ไหม พาลูกพักผ่อน เดี๋ยวพาลูกไปเที่ยวก่อนนะ คือคุณเข้าใจไหม ตอนที่จะ ก่อนได้เป็นรัฐบาลบอกว่าประเทศไทยรอไม่ได้ช้าสักวันก็ไม่ได้ช้าสักชั่วโมงก็ไม่ได้ต้องรีบทำงานแต่วันนี้พอได้เป็นนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวกลับบ้านพาลูกไปเที่ยวก่อนนะ ช่วงสงกรานต์คุณยังจำกันได้ไหมเป็นหัวหน้า เป็นรองประธานซอฟต์พาวเวอร์ดันสงกรานต์หนึ่งเดือนเต็มๆดันสงกรานต์หนึ่งเดือนเต็มๆแทนที่จะอยู่ต่อสู้แทนที่จะอยู่เชิดชูซอฟต์พาวเวอร์ กลับกลายเทศกาลสงกรานต์เกือบเดือนไม่เห็นหน้าอุ้งอิงเลย นายกคนที่สามสิบเอ็ดบอกไปไหนอ๋อพาลูกไปเที่ยวฮ่องกง เออแต่ตัวเองต้องดันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เป็นแม่เรี่ยวแม่แรงนะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะหมดไป ห้าพัน กว่าล้านแต่บอกว่าอีฉัน ก็ต้องทำฐานะเป็นแม่นะอีฉันก็ต้องทำฐานะเป็นหัวหน้าพรรค ถ้าดอดจะมาเป็นคนของสาธารณชนแล้ว นะครับยังคำนึงถึงเรื่องส่วนตัว มากกว่าส่วนรวมนั่นคือคุณไม่พร้อมที่จะนั่งเป็นคนของประชาชนคุณเข้าใจป่ะ <laughs> เรื่องแค่นี้อยากต้องสอนไหมเนี่ย นะครับ คุณไม่พร้อมที่จะนั่งเป็นคนของประชาชนนี่พอได้นายกโอ้โหนี่ถ้าเป็นคนอื่นนี่ต้องเรียกประชุมทีมทำงานทันทีเพราะประเทศไทยมันรอไม่ได้อย่างที่ก่อนเป็นรัฐบาลรอไม่ได้สักวันต้องจับมือกับสองลุงรอพรรคประชาชนรอก้าวไกลไม่ได้สักนิวินาทีเดียวก็รอไม่ได้แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรรอไปก่อนกูได้นายกแล้วกูกลับไปเลี้ยงลูกก่อน <laughs> โอเคไหมเออนะลูกสำคัญกว่าอีฉันต้องกลับไปที่ลูกก่อน <laughs> บ้านเมืองแม่งไม่สำคัญละเพราะยังไงอีฉันก็นอนมาแล้ว ได้เป็นนายกแล้วอะทำไงอะเออเขาโหวตกันเรียบร้อยแล้วอะมีปัญหาอะไรไหมออปชั่นในการที่จะเดินทางไปสภาคุณก็เห็นอยู่เรือนหลักกี่ล้านเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีฉันได้เป็นอีฉันก็ต้องไปดูลูกก่อนนะ คือถ้าแยกเรื่องส่วนตัวส่วนรวมไม่ได้เนี่ยนะครับนะอย่าว่าเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เลยเป็นสสยังไม่ได้เลยครับ เป็นสสไม่ได้ใช่ครับต้องพาลูกพาผัวไปเที่ยวก่อนนะเออวันนี้ได้นายกเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเออนะเดี๋ยวค่อยว่าผมถามว่าจริงไหมล่ะ คุณจะเป็นนายกวันนี้เนี่ยบ้านเมืองเนี่ยวิกฤตขนาดนี้จะเป็นจะตายเนี่ยนะครับต้องรีบประชุมทีมทำงานเนี่ย นะเพราะรู้ว่าตัวเองได้เป็นนายกแล้วเนี่ย อ่าเป็นคุณคุณจะแถลงต่อหน้าสื่อในวันที่คุณได้ตำแหน่งนายกไหมว่าเดี๋ยวพาลูกไปเที่ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวพาลูกไปเที่ยวก่อนนะเออบ้านเมืองเอาไว้ทีหลังนะ เออผมถามว่ามันสมควรไหมเล่า สมควรไหม สมควรไหม เหมือนกับคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันน่ะมันสมควรไหม อ่าปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์ ลุงเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวปิดสวิตช์ตัวเองเนี่ยนะปิดสวิตช์เศรษฐาผมถามว่าสมควรไหมผมถามว่าสมควรไหมว่าวันแรกบอกว่าค่าน้ำลดค่าไฟลดค่าแก๊สลดสมควรไหม เออผมถามว่าวันนี้วันที่เปิดตัวนายกแล้วได้โหวตสามร้อยสิบเก้าเสียงคุณควรพูดไหมว่าอีฉันไม่เอานะประเทศอ่ะอีฉันจะกลับไปหาลูกก่อนคุณจะพูดไหม แล้ววันที่แถลงข่าววันแรกที่ได้เป็นนายกแต่พูดแต่เรื่องครอบครัวทั้งนั้นเลยอ๋อคุณแม่อีฉันไม่เป็นไรค่ะคุณแม่อีฉันก็เหมือนอีฉันก็เป็นแม่อืมคุณพ่อก็เป็นห่วงคุณพี่ก็เป็นห่วงคุณโน่นก็เป็นห่วงคุณนี่ก็เป็นห่วงไม่พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเลยณวันแรกที่ได้เป็นนะครับนะนายกรัฐมนตรี ไม่พูดถึงเรื่องอะไรเลยพูดถึงเรื่องครอบครัวอย่างเดียวผมถามว่ามันฉลาดพอไหม เออ ฉลาดไหมแล้วพูดถึงเรื่องแม่พูดถึงเรื่องพี่เหลี่ยมพูดถึงเรื่องครอบครัววันแรกที่ได้เป็นนายกนะประชาชนก็นั่งหืดขึ้นคอเออมึงจะคุยเรื่องค่าไฟวะมึงจะคุยเรื่องเศรษฐกิจไหมเนี่ยมึงจะมึงจะไหวไหมเนี่ยมึงมึงจะรอดไหมเนี่ยมึงจะคุยเรื่องเศรษฐกิจไม่พูดสักเอ๊ะ ผมถามว่าคนไทยต้องการอะไรอ่ะในวันแรกที่เห็นหน้านายกคนที่สามสิบเอ็ด เออผมถามว่าคนไทยต้องการอะไรเห็นหน้านายก คนที่สามสิบเอ็ดคนแรกที่เป็นความหวังหรือไม่หวังก็แล้วแต่แต่คุณอยากได้ยินออกจากปากคนที่เป็นนายกได้วันแรกเนี่ยให้มาอารัมภบทเรื่องครอบครัวเหรอ ฉลาดพอไหมที่พูดอย่างนั้นนะ มาอารัมภบทว่าคิดถึงลูกอย่างนั้นอย่างนั้นเหรอต้องพาลูกพาผัวไปเที่ยวต่างประเทศก่อนอย่างนั้นเหรอผมถามว่าฉลาดพอไหมถ้าพูดอย่างนั้นนะอ้าวพูดจะพูดพูดภาษาอังกฤษถ้าเป็นไฟผมถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้พูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยไม่ใช่เทวดานะเว้ย นะไม่ใช่พอพูดภาษาอังกฤษได้แล้วแม่งเก่งกว่าใครเพื่อนนะมันไม่ใช่นะมันเป็น normal normal step มากๆเลยนะเดี๋ยวนี้ใครพูดภาษาอังกฤษก็ได้ โอ้นี่พอพูดภาษาอังกฤษได้ยังกับเป็นเทวดาผมถามว่ามันใช่ไหม มันใช่ไหมเนี่ย คนไทย หือ ต้องใช้คำว่าหือ ฮะ ตลอดตะแหล นะครับ ผมถามว่ามันมันใช่ไหม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่า ทำไมคนไทยได้นายกคนที่สามสิบเอ็ดนี่มันเงียบกันทั้งประเทศเลยวะ เฮ้ยมันไม่เซเลบรตแบบเหมือนต่างประเทศมันฉลองกัน ทั้งประเทศอ่ะสามวันสามคืนก็ยังฉลองกันอยู่เลยนะอ่าได้บุรุษหมายเลขหนึ่งสตรีหมายเลขหนึ่งเอาที่เป็นความหวังของประเทศโอ้เศรษฐกิจนะจะฉุดเศรษฐกิจให้ขึ้นให้ได้ในวันนี้เนี่ยทำไมมันเงียบกันทั้งประเทศอ่ะมันคืออะไร นะครับ เออไม่พูดถึงปัญหาประชาชนแต่พูดเรื่องครอบครัวอารัมภบทถามว่าประชาชนทั้งประเทศอยากได้ยินนะวันแรกที่ได้นายกคนใหม่ไหม ผมถามแค่นี้ เออ แล้วผมถามจริงๆวันนี้นายกอุ๊งอิงอ่ะผมเรียกนายกได้แล้วนะกับนายกเศรษฐาเนี่ยมีอะไรแตกต่างกันไหม นะ บริหารบ้านเมืองก็ชุดเดิม นะครับเปลี่ยนแค่หัว นะแนวทางการบริหารก็เหมือนเดิมมีอะไรหวือหวากว่านายกเศรษฐาไหม นายกเศรษฐาชื่อชั้นยังจะดีกว่าอีก ผมถามว่ามีอะไรแตกต่างจากการบริหารราชการแผ่นดินของนายกเศรษฐาไหมไม่มี นะครับมีอย่างเดียวคืออารัมภบทถึงผัวถึงลูกแค่นั้นเอง มีอย่างเดียวเพราะอะไรเพราะเศรษฐาไม่เคยพูดถึงลูกถึงเมียถึงครอบครัวนะ นะมันเขาไม่เคยพูดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มาอะไรก็ลูกมาอะไรก็ผัวมาอะไรก็ลูกอะไรผัวตายแล้วต้องใช้คำว่าตายแล้ว และตายจริงๆครับพี่น้อง ผมถึงบอกเลย นะครับ มาอะไรก็ลูกมาอะไรก็ผัวผมถามว่าวันนี้คุณไม่ได้มาเป็นสสเป็นสสยังไม่ผ่านเลยนี่ว่าเป็นนายก แต่ตัดเรื่องส่วนตัวไม่ได้ ก่อนเป็นรัฐบาลบอกรอไม่ได้สักวันวันนี้ประเทศรอไปก่อนนะกลับไปหาลูกก่อนเพราะอะไร นะ มันใช่ไหมเล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดอย่างนี้ไอ้พวกเห็บหมายังคิดไม่ได้อีกเนี่ยผมว่ามันหนักแล้วนะ ผมว่ามันหนักแล้ว แล้วที่ผ่านมาใช้เงิน ห้าพัน กว่าล้าน ห้าพันหกร้อย ล้านในการเอาซอฟต์พาวเวอร์เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนี่แค่ไม่ได้เป็นนายก ยังผลาญไป ห้าพัน กว่าล้าน ฮะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฮะ แล้วต้องใช้อีกกี่ล้านจึงทำให้นโยบายมันสำเร็จเสร็จสิ้นผมถามว่าแค่นี้ นะครับ เออ ตราบใดที่นายกรัฐมนตรีบุรุษหมายเลขหนึ่งสตรีหมายเลขหนึ่งนะยังเป็นเด็กงอแงที่ต้องทำตามคำสั่งพ่อ ต้องทำตามบัญชาพ่อทุกอย่าง นะไม่ได้มีความเป็นผู้นำเป็นของตัวเองต้องทำตามพ่อเสียทุกเรื่อง ผมถามว่าประเทศมันจะเดินหน้าต่อไปยังไง เออ ผมถาม นะครับ โอ้ยคุณเก่งก็เป็นนายกเองคุณก็พูดไป ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแซะเก่งนะเราอ่ะ <laughs> โอ้โห ผมถึงบอกว่านะครับรอไม่นานหรอกนายกอ่ะเดี๋ยวเขาจะหลุด ของเขาเองประเด็นเนี่ยเขาจะปิด นะครับนะประตูตายการเมืองของตระกูลนี้เอง และปิดอนาคตของพรรคนี้เองด้วยมือของเขาเอง นะครับไม่ต้องใช้ให้มือใครมาปิดเลย นะสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับแล้ววันนี้ต่อจากนี้เนี่ย พี่น้องจะได้เห็นการเล่นเก้าอี้ดนตรีโควต้ารัฐมนตรีของแต่ละโควต้าและถ้าปรับ นะโควต้ารัฐมนตรีไม่ถูกใจพรรคร่วมต่อไปคุณจะได้เห็นลุงเป็นนายกรัฐมนตรี พูดเลยว่าคุณจะได้เห็นลุงเป็นนายกรัฐมนตรี <laughs> ในเพลาอันใกล้ นะครับ เพราะวันนี้เนี่ยอำนาจการต่อรองของพรรคเพื่อไทยไม่เหลือแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่เหลือแล้วนะอำนาจการต่อรองของพรรคแกนนำรัฐบาลคุณเศรษฐายังมีอำนาจการต่อรองมากกว่าและมีการพินิจพินอบในการคุยมากกว่านะครับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งมากมายนัก นะครับแต่รัฐบาลอุ๊งอิ๊งไม่พินิจพินอบ นะครับคุณจะหักด้ามพระด้วยเข่าทั้งที่อำนาจการต่อรองของคุณมีน้อยมากๆมีน้อยกว่าพรรคร่วมอักโข โดยใช้พี่หงอกพี่อ้วนภูมิธรรมในการพูดลงดาบในเรื่องของการให้โควต้ารัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะ เตรียมตัวไว้ได้เลยฮะ <laughs> ดูปากนะบรรลัยไปพร้อมๆกัน
Music.